ถามเรื่องตัวเราหน่อยตอนนี้โควิดของเรา
ค่ะ
กระทบอะไร
มีกระทบอะไรกับเราบ้างคะมี
ก็มีกระทบแหละ ก็มีอีเวนต์เลื่อนค่ะ ใช
อืม่ งานที่ไหนลูกที่เลื่อน
แต่ว่า งานที่เลื่อนก็จะมีงานต่างจังหวัดค่ะที่อุดรที่ตอนแรกถ้าได้ติดตามใน
อืม
Instagram ก็จะเห็นว่าโพสต์
อืม
เพราะตอนแรกอ่ะทางลูกค้าบอกว่าไม่ได้เลื่อน
เออ
แต่ว่า พอมีผลกระทบที่มีล่าสุดที่เพิ่งมีข่าวมาเมื่อไม่นานนี้เลยอ่ะว่ามีต่างประเทศกลับเข้ามาในไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่าผีน้อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็เลยเหมือนจำเป็นต้องเลื่อน
เอออันนี้ตัวเรากระทบกี่งาน
ก็หลายงานอยู่นะคะใช่ก็หลายงาน
เออ รู้สึกไงบ้าง
แต่ว่าล่าสุดก็จะมีงาน อย่างเงี้ยค่ะงาน award แล้วก็ยังมีงานอีเวนต์หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับ เรื่องนี้โดยตรงเลย ก็คือไม่ได้เลื่อนออกไป
เออส่วนตัวเราแล้วเรามันกระทบกับรายรับรายได้เราไหม
ส่วนในส่วนของมินเหรอคะก็มีบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ ก็มีบ้าง
อืม อย่างงานต่างประเทศอะไรอย่างงี้ของเราเพราะเราตอนนี้ก็ไปแฟชั่นอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
มันมีโดนยกไปบ้างไหมคะ
มีค่ะมีก็
เออ
หลายงานก็คือเลื่อนออกไปเลย
เออส่วนใหญ่เป็นอะไรแฟชั่นโชว์หรือว่าอีเวนต์ลูก
ใช่ ก็มีอีเวนต์นะ จริง ๆ ก็จะมีไปที่ประเทศจีนด้วยนะ
เออเออ
เหมือนกับว่ามีละครของเรา
ไปฉายที่นู่น
ที่ไปฉายที่นู่นแล้วแบบ
อืม
มันขึ้นแอปพลิเคชันที่แบบ ของเขาชื่ออะไรนะโยคู่ใช่ไหม
อะฮะ
ที่มีการแบบติดตามแล้วก็ตอนแรกก็มีการติดต่ออะไรเงี้ยก็
อืม
ไม่น่าจะได้ไปแล้ว
ก็เลยไม่ได้ไปโชว์ตัว
ก็เป็นการยกเลิกกันไปเลยไหมคะหรือว่าต้องคุย
หรือว่าเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดเลย
ก็เงียบไปเลย
<chuckles>
<laughs> ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันค่ะใช่
เออนอยไหมคะเพราะว่าเราจริงๆเราก็มีฐานแฟนคลับอยู่ที่จีนเยอะพอสมควรนะแต่
เสียดายเพราะจริงๆมินแบบคิดถึงแฟนๆจีนมาก
อืมไม่ได้ไปนานแล้ว
ใช่ไม่ได้ไปนานแล้วก็แบบเหมือนอยากจะแบบทักทายเนี่ยปกติก็จะมีเล่นแค่แบบพวกแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
แฟนคลับเข้ามาบอกมาถามเราไหมคะหลังจาก
มี อืม
เขาเข้ามาคอมเมนต์
ก็อันนี้คือยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยว่ามีงานนี้ใช่
เออแต่ว่าตอนนี้มันเลื่อนก็เลยไปเปิดแล้ว
ก็แบบ ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีงานต่อๆไป
เออจริงๆเรากลัวกังวลไหมว่ามันจะแบบว่ายืดยาวเพราะหลายคนก็ออกมาวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นปีเลยสำหรับโรคนี้อะไรเงี้ย
แล้วแถบ
จริงๆมินว่าทุกคนก็คงมีความหวังเหมือนกันแหละว่าอยากให้จบลงเร็วที่สุดเพราะมันก็มีผลกระทบเนาะทั้งกับเศรษฐกิจทั้งความเครียดทั้งอะไรหลายๆอย่างสุขภาพ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่ามินว่าสำคัญที่สุดก็คือเราเอาความปลอดภัยเป็นหลักดีกว่า เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถควบคุมได้เนาะว่ามันจะเป็นยังไงก็เป็นห่วงเด็กกับผู้ใหญ่ด้วยแหละ
ค่ะเออ
ค่ะเพราะว่าอย่างวัยแบบวัยอย่างพวกเราแบบแข็งแรงเงี้ยอาจจะไม่ก็อันตรายแหละ
อืมๆ
แต่ว่าถ้าเจอเด็กในบ้านหรืออะไรที่เขาติดแล้วเขาแบบเสียหายทันทีอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัว
อา อืม ช่วงนี้มินก็เที่ยวในไทยไปก่อน
ค่ะ ตอนแรกมีไป อเมริกากับครอบครัวเพราะว่าป๊าป๊าอยากไปมาก
ค่ะ เออ
ก็แบบ plan กันมานานอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
พวกเราก็ตกลงเป็นเสียงเดียวกันค่ะทั้งตระกูลว่าแบบว่าเลื่อนเถอะจ้า
ทริปโลก เอออันนี้คือตอนแร่กตั้งใจว่าจะไปเดือนไหน
ใช
ช่วงไหน
อะคะ
เมษาค่ะ
โอ
อื้
แล้วสามารถเงินต่างๆที่มันจะ
ม
refund คืนได้เท่าไหร่ยังไงคะ
หรือว่าเลื่อนวันหรือไง
ตอนนี้ยังเป็นเลื่อนอยู่
อะฮะ
ใช่ แต่คุยกับป๊าป๊าเมื่อเช้าป๊าป๊าบอกว่า
ยกเถอะ
refund เถอะ
เออก็คือพักไปก่อน
ใช่เขาให้เท่าไหร่ก็เอามาเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาความปลอดภัยของครอบครัวเป็นหลักดีกว่า เพราะว่าอย่างครอบครัวเราเป็นแบบครอบครัวคนจีนเนี้ยไปก็ไปกันหลายคนเนี่ยมันก็จะมีหลานๆที่เพิ่งเกิดเนี้ยก็แบบ2
ค่ะ เออ
เดือน5-6 เดือน
อืม
2 ขวบ4 ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออะเรื่องหัวใจบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดีค่ะปกติ <laughs> หวานขึ้นไหมหรอมินว่าสม่ำเสมอค่ะ
หวานขึ้นไหม เออครบรอบเท่าไรแล้วตอนนี้
ตอนนี้เหรอประมาณ4ค่ะ
โอ้ไวเหมือนกัน
เป็นช่วงที่ได้เจอกันเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือยังคะตอนนี้
ไว
มีเวลา
ช่วงนี้เหรอก็เจอกันนะคะแต่เจอก็คุยแต่เรื่องงาน
เออ
เรื่องการลงทุนเรื่องแบบ
เออๆ
นั่นแหละค่ะช่วงนี้ตลาดหุ้นก็ไม่ค่อยดีแล้ว
เออตัวเขานี่น่าจะได้รับผลกระทบโดยตรงใช่ไหม
ค่ะไม่แต่เขาก็เก่งนะ
เออๆๆ
เขาก็มีแบบคือเขาข้อมูลเยอะอะค่ะ
อา
เขามืออาชีพจริงๆก็แบบมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันสนุก
เออ
ใช่
ครบรอบ4ปีมีให้กันไหมคะ
ยังไม่ถึงอ่ะ
เออเดือนไหนลูก
ใช่ น่าเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละ
เออแต่ว่ามีแน่นอน
มีแน่นอน
เออเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะมี
อืม <laughs> ถ้าไม่มีนี่เดี๋ยวจะเรื่องใหญ่นะ
<laughs> เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ เออเขาหรือเราคะ
ค่ะ ไม่รู้สิใช
เออ่ อาโอเคขอบคุณค่ะ วงรวมเอา